สวัสดีเจ้า ข้าเจ้านางสาวพรกมลชัดแก้วเจ้า ออมแอมนะเจ้า ขอต้อนรับเพื่อนๆและกับปีๆทุกคนเข้าสู่สารคดีเรื่องตึกเจ้า คงยังคู่ใจก็ใจก็เจ้าว่า ตึกของเขานั่นคือตึกอะไรอย่าง นั่นก็คือตึก อาคาร
เจ้า นี่คือบริเวณรอบๆอาคาร วิทยาการการจัดการนะเจ้า สิ่งแรกที่พบเห็นบริเวณรอบนอกนี่นั่นก็คือศาลาชมวิวนะเจ้าศา ศาลาพักผ่อนนั่นเองนะเจ้า ตีที่สองนะเจ้าก็จะเป็นลานจอดรถนั่นเองเจ้า เพื่อให้นิตินักศึกษามาจอดรถเจ้า และสิ่งที่พบเห็นนั่นก็คือม้าหินอ่อนเจ้าเป็นตีพักผ่อนหย่อนใจเจ้าเพื่อให้นั่งยะงานหรือทำกิจกรรมต่างๆเจ้า และตีต่อไปนะเจ้าตีเขาจะแนะนำเห็นไหมนั่นก็คือภายในอาคารตึกวิทยาการการจัดการนั่นก็คือจั้นหนึ่งเจ้า จั้นหนึ่งนั่นมีอะไรอย่างเขาจะจะมีคนแนะนำนั่นก็คือแนนเจ้าจะเป็นผู้แนะนำและอธิบายในตัวอาคารจั้นหนึ่งนั่นเองเจ้า
สำหรับตอนนี้นะเจ้าก็คือบริเวณหน้าอาคารของจั้นหนึ่งนะเจ้าอ่าได้ ตามเข้ามาเลยนะเจ้า
แต่สั่นไว้หน่อยนะ
ในบริเวณอาคารนี้นะเจ้าก็จะมีเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆนะเจ้าเครื่องชั่งน้ำหนักระบบสารสนเทศนักศึกษานะเจ้ารวมไปถึงล็อกเกอร์เก็บเอกสารเจ้าสิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษก็คือระบบสารสนเทศนักศึกษาเจ้าสามารถได้ให้นัก นิสิตนักศึกษาเนี่ยเช็คเกรดของตัวเก่าว่าตัวเก่าจะได้ตัวใด ก็ถือว่าเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกแห่งอย่างหนึ่งที่ทันสมัยเลยทีเดียวนะเจ้า แล้วก็เชิญสำหรับชั้นสองนะเจ้าจะเป็นใครเขาไปติดตามกันเลยนะเจ้า
รับจันสองนี่นะเจ้าเดี๋ยวจะเป็นคนแนะนำนะเจ้า ซึ่งเมื่อเขาได้ขึ้นคันไดมาแล้วนะเจ้า สิ่งที่เขาจะเห็นเป็นอันดับแรกเนี่ยก็คือสิ่งที่สำคัญ ซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะได้เงินมาเป็นมหาศาลแต่เขาก็สามารถจะได้สิ่งเหล่านี้มาได้นะเจ้า สิ่งที่อู้ถึงเมื่อกี้นะเจ้าก็คือเกียรติบัตรแล้วก็ถ้วยรางวัลนะเจ้าที่ได้มาแสดงให้เห็นถึงน้ำพักน้ำแรง ความพยายามความสามัคคีที่ คนในคณะ เนี่ยนะเจ้าได้ร่วมมือกันทำขึ้นมานะเจ้า แต่สิ่งเหล่านี้นะเจ้าก็ได้เป็นกำลังใจเพื่อกับคนในคณะนี้นะเจ้าได้สู้ต่อไปเจ้า เดี๋ยวนะเจ้าเขาก็จะ เชิญขึ้นไปจ้างสามเลยเจ้า
เพื่อซ้อมหนึ่งรอบ
เออซ่อมหนึ่งรอบเพื่อความมั่นใจ
เอาเลยเอาเลย เร็ว
เออซ่อมหนึ่งรอบกัน
ถ่ายไปแล้ว
กดแล้วไปเลยเร็ว
ถ่ายแล้ว
ครับก่อนที่เขาจะถึงชั้นที่สามนะครับเขาก็จะพบกับพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เรื่องคุณธรรมสี่ประการนะครับ ประการแรกคือ คือการรักษาทรัพย์นะครับ ประการที่สองคือการรู้จักข่มใจตนเอง ประการที่สามคือการอดทน และประการที่สี่คือการรู้จักละวางความชั่วนะครับ และต่อไปก็จะเป็นเบ้นจะแนะนำเกี่ยวกับจั้นที่สามนะครับ เชิญพบกับเบ้นเลยครับ
สาขาวิชาการบัญชีนะครับครับก็จะกอบก็จะประกอบไปด้วยห้าห้องเรียนนะครับ ครับตอนนี้ก็มีนักศึกษาเขา ได้เรียนกันนะครับ ส่วนทางด้าน ขวามือนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องพักครูนะครับ ครับต่อไปผมก็จะขอเชิญพบกับห้องในชั้นที่สี่ได้เลยนะครับ
เจ้าสำหรับจันสามนั่นก็พามาแล้วเขาก็มาพอจันสี่ของเขาเลยเจ้า เจ้าสำหรับจันสี่ของเขานั่นก็จะเป็นเกี่ยวกับศูนย์ฝึกประสบการณ์อาชีพ การตลาดนะเจ้า เจ้าสำหรับห้องนี้นั่นก็จะเป็นศูนย์ฝึกอาชีพการตลาดของนักศึกษานะเจ้า เจ้าก่อนตีห้องนี้จะมีการบำรุงรักษานั่นก็จะเป็น ก็จะเป็นศูนย์ฝึกอาชีพการตลาด แล้วนักศึกษานั่นเปิ่นก็จะมาฝึกห้องนี้ก่อน และหลังจากนั้นเปิ่นก็จะไปฝึกประสบการณ์อาชีพแต่ตีข้างนอกนะเจ้า
จบจบ จบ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 
เขาก็มาพอจันห้าของเขาต่อไปเลยนะเจ้า
คณะวิทยาการจัดการ
โอ้ลำ
เจ้าสำหรับจันที่ห้านะเจ้าก็จะมีจุดสนใจอยู่ตีห้องสมุดของคณะวิทยาการจัดการนะเจ้าซึ่งถ้าเขาพอบริเวณภายในห้องสมุดแห่งนี้แล้วนะเจ้าจะพอว่าห้องสมุดแห่งเนี้ยเงียบสงบสงบน่าจะมานั่งอ่านหนังสือ ซึ่ง เป็นไปซึ่งนักศึกษาส่วนมากนะเจ้าก็จะมาค้นคว้าความรู้จากห้องสมุดแห่งนี้ในเวลาว่างนะเจ้าและก็จุดสนใจแห่งจุนของจันที่ห้าเนี่ยเจ้าก็คือศูนย์ข้อมูลธุรกิจนะเจ้า ถ้าพอไปไปตางไหนเราจะพอเหมือนเป็นห้องประชุมนะเจ้า แต่ห้องสามารถเข้าไปพอได้นะเจ้าคนลอกกุญแจ เจ้าจะได้เท่ากับไปพอความสนใจ ความน่าสนใจของจันที่หกกันต่อเลยนะเจ้า
ครับผมสำหรับจันนี้จะเป็นจันที่หกนะครับ จะมีจุดเด่นก็คือเป็นมุมหนังสือนะครับผม มุมหนังสือนี้จะมีหนังสือหลายอย่างเลยนะครับผมว่าจะบอกว่าจะเป็นวารสารนิตยสารหรือว่าหนังสือให้ความรู้ต่างๆนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นบอร์ดกิจกรรมของคณะศูนย์ปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับผมเช่นจะมีกิจกรรมทำบุญตักบาตรหรือว่ากิจกรรมกีฬาสีนะครับผม สำหรับจันที่หกของผมก็มีแต่นี่นะครับผม จันหกจะมีอย่างไรก็เชิญขึ้นไปข้างบนเลยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกทุกท่านนะครับ
ครับ
เข้าสู่จั้นเจ็ดนะครับ
ครับ
ก็ในส่วนของจั้นเจ็ดนะครับ ก็จะมีห้องปฏิบัติการนะครับ วิทยุกระจายเสียงแล้วก็วิทยุโทรทัศน์นะครับ
ค่ะและอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าชมรมการถ่ายรูปแล้วก็การยะหนังสั้นนะครับ ก็มีนิสิตนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ได้มีการถ่ายภาพส่งเข้าประกวดด้วยนะครับ
ซึ่งด้านหลังนะครับก็จะเป็นรางวัลที่นิสิตนักศึกษาของมหาลัยนะครับ
ครับ
ที่ได้ส่งเข้าประกวดนะครับ ก็จะมีรางวัลชนะเลิศนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ
ชนะเลิศอันดับหนึ่ง ครับ
แล้วก็รางวัลชนะเลิศอันดับสองนะครับ แล้วก็สองอันตั้งหน้านี่ก็เป็นรางวัลชมเชยนะครับ ซึ่งคนใดสนใจก็สามารถเข้ามาเป็นนิสิตของมหาลัยนี้ได้นะครับ
ครับ แล้วก็ความหลากหลายยังมีต่อตียูตีสั้นแปดนะครับ
แล้วสนใจพอที่ขึ้นไปพอ ถ้าสนใจก็ขึ้นไปพอ ถ้าสนใจก็ขึ้นไปพอที่กัน
น่าสนใจก็ขึ้นไปบนเลยครับ
ครับ ครับ
เจ้า จากที่เราได้ดูแล้วว่าตึกคณะวิทยาการจัดการ มีสื่อการเรียนรู้มากมายที่จะให้หมู่เราได้ศึกษากัน หมู่เราอยากจะเชิญชวนเปิ้นๆทุกคนมาร่วมสำรวจศึกษาเสริมประสบการณ์ได้ที่ตึกคณะวิทยาการจัดการแห่งนี้ หมู่เราชาวยุววิจัยรุ่นเยาว์ทุกคนกราบขอบพระคุณทีมวิจัยและคณะครูทุกท่านที่ให้โอกาสหมู่เราได้เข้าร่วมโครงการนี้
ฟังเสียนะฟังเสีย ได้จักแถวกันเสีย
ได้ยินเสียงเฮฮาดังสนั่นบ่อาจขอขอเป็นเสียงเฮฮาดังสนั่นบ่อาจกั้นสายตาไว้ให้อยู่ ต้องชะเง้อคอยแง่และพอดู จึงจะฮู้ว่ามีเหตุสิ่งใด เปิดประตูเปิดแง่นทางชีวิตฮื้อไตคิดไตตองหาเหตุไฉน จากคืนวันติบ่เคยฮู้จักไผก็มีเปื่อนกอยห่วงใยนับร้อยคน ห้องความคิดความสนุกความใฝ่ฮู้ เปิดประตูสู่วิถีตีไฟฝัน สู่แนวทางความฮักความผูกพันฮื้ออยู่มั่นจาวยุวะทุกท่านเอ๋ย
You.